สวัสดีครับ ผู้ใดมักงัวสาวหัวหลุนครับ อันนี้หัวหลุนตั้งแต่กำเนิดครับพี่น้องครับ งามนะครับเด้อตัวนี้ เลือดสูงครับพี่น้องครับ อายุปีกว่าเลยเด้อครับ ขึ้นได้ 2 อาทิตย์แล้วครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ผสมครับ ว่าเพิ่นยังน้อย ว่าเพิ่นยังน้อยอยู่ครับ แข้วคู่หนึ่งแล้วครับ กำลังขึ้นสุดครับพี่น้องครับ 2 ปี 2 ปีได้มั้งครับ แข้วคู่หนึ่งนี่ครับ เป็นลูกเกิดจากพ่อผสมเทียมครับ พ่อใหญ่เพิ่นถ้าจำพ่อเพิ่นบ่ได้ครับ เพราะว่าเพิ่นสมหลายพ่อครับ จักพ่อใดเป็นพ่อใดครับ แต่ว่าเป็นลูกสมเทียมอยู่ครับ จำได้แต่ SK SK นี่แหละครับ เพิ่นว่าครับ หัวหลุนตั้งแต่กำเนิดเลยครับ ตัวนี้ครับ ขึ้นแล้วสองรอบเด้อครับเด้อ เพิ่นบ่ทันได้ผสมครับ บ่าวตึ๋งเปิดไว้ครับพี่น้องครับ 27,000 เท่านั้นครับ 27,000 ครับ ขึ้นได้ 2 อาทิตย์แล้วครับพี่น้องครับ รอบต่อไปให้พี่น้องจัดพ่อพันธุ์ใส่เลยครับ ผิดแต่บ่ฮู้เป็นลูกพ่อใดครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาครับ แต่ว่าสีสดแฮงครับ แดงเป็นแดงครับตัวนี้ครับ งัวสาวสดๆ ครับ เบิ่งโคนหางใหญ่ๆ ครับพี่น้องครับ โอ้ยครับ พวงหางครับ ตอนซ้อนครับ เป็นแม่คอกแม่หลักได้สบายครับ เพศสีดำๆ ครับ แข้งขาประกันให้คือเก่าครับพี่น้องครับ หัวหลุนตั้งแต่กำเนิดครับตัวนี้ครับ เป็นงัวแม่สาวครับพี่น้องครับ บ่ทันเคยผสมนะครับเด้อ ขวัญจับดีครับ หม่องนั่งทับครับ จับได้บายได้อยู่ครับ โอ้ หนังหนาแฮงครับพี่น้องครับ หน้าตาครับ จมูกสีดำครับ บ่ฉีกบ่แหว่งครับ บ่มีเขานี่ครับ เบิ่งให้แล้วครับ บ่มีเขาครับ หัวหลุนๆ เลยครับ ไผมักหัวหลุนครับ เล็บหน้าเล็บหลังงามครับ โอ้ งัวสิใหญ่ไปหน้าครับ บือลึงย่านๆ เลยครับ หนังหนาแฮงครับตัวนี้ครับ 27,000 ครับพี่น้องครับ พ่อไปบองไว้อยู่บ่าวตึ๋งว่าครับ เพราะว่าขึ้นแล้วสองรอบครับพี่น้องครับ งัวชน 2 ปีแล้วครับ ผมว่าครับ แข้วคู่หนึ่งครับ ขึ้นบ่ทันสุดดอกครับ ความสูงเกือบ130ครับพี่น้องครับ128 129นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ต่างข้อย่านๆครับ ติดข้อด่างจักหน่อยครับ เสื้อสายครับ กีบเล็บข้อเท้างามครับ ไม่มีปัญหาครับ งัวเชื่องนิสัยดีครับ โค่นหางใหญ่ครับ เงาหางใหญ่ๆครับพี่น้องครับ เบิ้งครับ เงาหางครับ เพศสีดำครับ แผ่นหลังกว้างครับ ขวัญจับดีครับ หม่องนั่งทับครับ อีกอาทิตย์กว่าๆอาจสิขึ้นรอบที่ 3ครับพี่น้องครับ ขึ้นแล้วสองรอบครับ เพิ่นกะบ่ทันผสมครับ ว่ามันยังน้อยครับ แต่ว่าบ่าวตึงพอได้แล้วครับ อายุครับ เทื่อเพิ่นสิท้องกะ 2 ปีกว่าพอดีครับ เกือบ 3 ปีกะคลอดครับ น้ำรางสวยครับพี่น้องครับ โอ้ ใหญ่แน่นอนครับ งัวตัวนี้ครับ บั้นท้ายงามๆครับ เงาหางใหญ่ๆครับ 27,000เท่านั้นครับ งัวสาวสดๆครับ เอาไปสมเอาครับพี่น้องครับ ราคาเบาๆครับ ไปหาทุนหน่อยครับ 27,000ได้งัวสดได้งัวสาวครับ ได้เลือกพ่อพันธุ์อีกต่างหากครับ เลือกผสมเอาเลยครับพี่น้องครับ งัวไซส์นี้ครับ รับรองครับ ใหญ่แน่นอนครับตัวนี้ครับ ไปไปไป งัวหูนะครับ งัวหูอยู่ครับ ขอบคุณครับ สีเนี่ยสุดยอดแล้วครับ สีครับ เรื่องสีบ่ต้องห่วงครับ เม็ดสีดีหนังหนาครับ พี่น้องครับ หนังหนาครับ น้ำรางงามครับ กีบเล็บข้อเท้างามครับ ข้อด่างบ่มีปัญหาครับ ด่างกะด่างงามครับพี่น้องครับ 27,000ครับ ราคาเบาๆครับ ย่อมเยาครับ โคนหางใหญ่ๆครับ อ่ะ สนใจโทรมาครับพี่น้องครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงได้ครับ ทักไลน์แอดไลน์มาได้ครับ งัวอยู่บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ ใครอยากได้งัวสาวสดๆครับ เอาไปผสมเอาเลยครับ ขึ้นแล้วสองรอบครับ ขึ้นได้ 2 อาทิตย์แล้วครับพี่น้องครับ ขึ้นได้ 2 อาทิตย์แล้วครับ มักแดงๆสดๆแนวนี้ครับ กะโทรหาบ่าวตึงได้ครับ สีเม็ดมะขามเลยครับนี่ครับ โอ้ งามครับ งามงามงาม เหมาะสำหรับแม่บอกแม่พันธุ์ครับ นมซีครับ นมซีติ่งบ่มีครับ งัวสดแฮงครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อ แม่นี่ครับ งัวสาวรอผสมครับ ถ่ายสูง 130 ได้ครับ เบิ่งไปเบิ่งมาครับ เนี่ยวัดบ่าวตึงจักเอาไว้ไส แต่ว่า โอ้ ถึงอยู่ดอกครับพี่น้องครับ สูงเติบครับ หัวหลุนธรรมชาติครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ผู้ใดมักไผชื่นชอบโทรมาครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม